เราเป็นช่างทอง เรารู้สึกเสียใจกับคำพูดของท่าน ที่ดูถูกเหยียดหยามพวกเรา ว่าเราทำทองเป็นแชร์ลูกโซ่
สมาคมวิชาชีพผู้ขับขี่รถยนต์สาธารณะร่วมกันให้กำลังใจนายดำรงชัยปานจุ้ย กรรมการผู้จัดการห้างทองดำรงชัยเก้า ที่บริเวณลานอนุสาวรีย์พระเจ้าตากสินย่านบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี หลังตกเป็นข่าวในสื่อโทรทัศน์และโซเชียลมีเดีย ว่าอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินของอดีตพระเณรคำ ซึ่งหลังจากทีมข่าว News Focus ได้ตรวจสอบข้อมูลละเอียดอีกครั้งแล้วพบว่าห้างทองดำรงชัยเก้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นกับอดีตพระเณรคำเพียงแต่มีความศรัทธาเลื่อมใสเท่านั้น นายดำรงชัยปานจุ้ยกรรมการผู้จัดการห้างทองดำรงชัยเก้าเปิดเผยว่า วันนี้ได้มาแก้บนที่บนไว้กับสมเด็จพระเจ้าตากสินที่ขอให้คุ้มครองให้พ้นภัย เนื่องจากถูกนำเสนอข่าวเกี่ยวข้องกับอดีตพระเณรคำทำให้ธุรกิจร้านทอง ซึ่งเป็นธุรกิจที่ต้องอาศัยความเชื่อมั่นและศรัทธาจากลูกค้า ได้รับผลกระทบจากข้อมูลที่ผิดพลาดพร้อมยืนยันว่าธุรกิจร้านทองของตนเองถูกต้องตามกฎหมาย สามารถตรวจสอบได้ เพราะมีเอกสารหลักฐานการซื้อขายชัดเจน
การที่บอกว่า มีทองคำจำนวนมหาศาล นะครับ มีทองคำจำนวนมหาศาลมากผิดปกติอาจจะได้มาจากการฟอกเงินจากขบวนการหลวงปู่เณรคำนะครับขอยืนยันและชี้แจงได้ว่า มันไม่ใช่ ทองคำที่ผิดกฎหมายแน่นอนเนื่องจากเราจะสังเกตเห็นนี่คือโลโก้ของบริษัทที่มีมาตรฐานของเมืองไทยนะครับที่ชัดเจนแล้วก็ อันนี้เป็นโลโก้หนึ่งสองโลโก้ที่ชัดเจนนะครับเป็นโลโก้นี้เป็นโลโก้ใหญ่ที่ในร้านทองประเทศไทยรู้จัก
นายดำรงชัยยืนยันด้วยว่าไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับอดีตพระเณรคำ เพียงแต่ร่วมทำบุญเพราะเป็นความศรัทธาตามปกติของพุทธศาสนิกชนที่ดี ประกอบกับครอบครัวก็เป็นคนชอบทำบุญอยู่แล้ว โดยจะเห็นได้จากการได้รับอนุโมทนาต่างๆมากมาย นอกจากนี้อดีตหลวงปู่เณรคำเคยมาที่ร้านเพียงครั้งเดียว เมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หลังจากอำนวยความสะดวกมารับกิจนิมนต์ย่านตลาดบางใหญ่ส่วนภาพถ่ายกับทองคำนั้นเป็นภาพเก่าในอดีตเมื่อ สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมา และเป็นทองคำของลูกค้าจึงได้ถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกเท่านั้น
ผมขอยืนยันว่าผมรู้จักหลวงปู่เณรคำเพียงครั้งเดียวเท่านั้น นะครับในการเป็นเจ้าภาพ และก็ขอยืนยันว่า ผมกับหลวงปู่เณรคำไม่มีการซื้อขายทองคำและไม่มีการฝากทองคำกับผม อย่างแน่นอน นะครับเพราะฉะนั้น ก็ขอ ให้ เข้าใจ และขอชี้แจงยืนยัน สื่อที่ออกไป เพื่อทำร้ายหรือออกไปด้วยการ ได้ข่าวมาที่ไม่ชัดเจนหรือได้มานิดๆหน่อยๆแล้วไปเติมเนี่ยก็ขอร้องให้หยุดแล้วก็ให้ยุติในการ ทำให้ผู้อื่นเสียหาย
สอดคล้องกับข้อมูลจากพันตำรวจเอกประสบโชคพร้อมมูลรองผู้บังคับการตำรวจกองปราบปรามที่ยืนยันว่าได้ตรวจสอบร้านทองดำรงชัยเก้าไม่พบว่ามีข้อมูลหรือมีความเกี่ยวข้องกับอดีตพระเณรคำพร้อมกันนี้รายการ News Focus ยอมรับความผิดพลาดในข้อมูลที่ได้รับมาจากแหล่งข่าวจึงขออภัยนายดำรงชัยปานจุ้ยกรรมการผู้จัดการร้านทองดำรงชัยเก้ามาณที่นี้ด้วย